สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ดิฉันจะมาแสดงการละเล่นแบบไทยๆ ที่ สิ่งที่เราจะมาแสดงนั้นคือ กระโดดหนังยางค่ะ กระโดดหนังยางเป็นการละเล่นส่วนหนึ่งของการละเล่นไทย ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ 1. เด็กหญิงกันธิกาแก้วประดิษฐ์ 2. เด็กหญิงมุทิตามณีวงศ์ 3. เด็กชายราชันคุ้นเคย และมีดารารับชมดังนี้ 1. เด็กหญิงสุริพรทองหล่อ 2. เด็กหญิงกันนกพรกันทิศักดิ์ 3. เด็กหญิงนาตาชาโฉมงาม และดิฉันเด็กหญิงพิมวณีงามหนองเออค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มีการเอาน้อยออกค่ะ
ยังไม่ออก น้อยออก น้อยออกออกสุกยังน้อยออก น้อยออก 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 ออก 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 ออกสุกยังน้อย ออก น้อยออกสุก
แล้วก็มีการเป่ายิงฉุบนะคะ
โชบโชบโชบ กลางโตเลย สองแล้วสองแล้วเองอ่ะ เฮ้ยเข้าสุดท้ายก็ออกเข้าสุดท้ายไม่เกี่ยว
เป่าสุดท้าย
ครบแล้ว ครบแล้วชนะที่อะไรชนะเราชนะ หัว
และต่อมาก็จะเป็นการกระโดดหนังยางนะคะ
กี่ที
เอวนะคะ
สองสองสอง
ลวดสองไม่ลวดสามนะคะ
ไม่รวดสอง ไม่รวดสอง เอา10 ทีไปเลย ดอกไม้
แล้วก็ดอกไม้ 20 บาท
ดอกไม้10 ทีค่ะ
ดอกไม้10 นาทีค่ะ
ดอกไม้ต้อง10 นาทีแน่
คนต่อไปค่ะ
เลข2นาทีเราจะแสดงเกม
ตาย
ตายคนหนึ่ง เอาไม่รวดก่อน
แล้วคนถือถ้าตายคนหนึ่งคนถือก็จะชูหนึ่งค่ะ
เขาจะตายแล้วยังเขาเอาไม่รวดก่อน ถ้าผิดจังหวะผู้เล่นไม่ติด
ถ้าตายครบสองคนก็ชูสองนิ้วค่ะ
มีการบอก
มีการบอกประวัติ ค่ะ ไม่รวดสอง
นั่นคือกรรมการ ยาว บอลให้มาแล้ว แกกนกพร
คนสุดท้ายค่ะ ต่อไปไม่รู้อ่ะสองค่ะ
เหนื่อย อยากหวยพวก ไม่จะคนหนีกลับบ้าน ลอยลงลอยลงลอยลงห้า
ลอยลงสี่ค่ะ
รถไม่รวดด้วยสิ รวดด้วยไม่รวดรวดห้าไม่รวดห้า กี่รอบ
ตาย
ยังลอยลง ลงบันไดแล้วล่ะ ต้องมีการแต่ง
พอแล้วค่ะ
นี่ยังไม่โดนเลยไหมอะไรยัง
ประโยชน์ก็คือทำให้ร่างกายแข็ง ทำให้ร่างกายแข็งแรง และสนุกสนานค่ะ
ขอบคุณค่ะ